พี่เอมมี่ไม่มีเงินเยอะแต่ว่าพี่เอมมี่พาคนมาโอนนะคะ
อ่ะ เรียบร้อยแล้ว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 
พี่นัทมากนะ
หมดแล้วแก้ม
เรียบร้อยเรียบร้อย
ครับที่ ก็โจจะข้ามไปเลย
สาธุ โชคดีโชคดี
ถ้าหนูไปที่ร้าน
โชคดีขออนุญาตนะขออนุญาต
ไปที่ร้าน
พี่นัทให้อีก
ได
3 บาท
้
พี่นัดเปลี่ยนทองให้นะจ๊ะ
ค่ะ
โชคดีนะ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  โชคดีนะโชคดีนะ
ก็เหลือหนึ่งอย่างที่พี่เอมี่จะมอบให้
อันนี้
ว่าเดี๋ยวน้องขึ้นเวทีแล้ว พอดีพี่
พี่ไม่ไปเหรอ
ไป
ไปเข้าไป
ต้องมอบให้น้องก่อนเพราะว่ามันไม่ใช่เวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วด้วยความมีมารยาทเราก็เลยคิดว่าเราไม่ไปขึ้นเวทีเขาดีกว่า ตอนนี้พี่เอมี่ตั้งใจแต่งให้นะคะแล้วก็คัดลายมือไทยโดยน้องแก้มที่ปรึกษาก็คือคุณลุงเมธานาสารี ให้หนูกลับไปอ่านมอบให้ด้วยใจเล็กๆของพี่เอมี่นะคะ
ไม่ท่องโชว์เหรอ
อะไรนะคะ
ไม่ท่องโชว์เหรอ
เดี๋ยวร้อง
น้ำตาไหล
ต้องท่องโชว์แล้ว
เดี๋ยวร้องเหรอ
ต้องท่องโชว์แล้ว
เอาแล้วรอเร็ว
โอเค
เออสรุปน้องรีบไหม
นั่งเรียงร้อยน้ำคำจำนันอักษรเป็นบทกลอนจากใจส่งไปหาจากเอมมี่ผู้เรียนน้อยด้อยปริญญาแต่ตั้งหน้าตั้งใจทำเพื่อเธอ ถึงองค์อิงเจ้าลิงน้อยผู้น่ารัก เหมือนพลังบวกผลักนำมาเสมอ กราบเทพไทยบนฟ้า พาให้เธอ
ให้เจอ
จนบันดาลได้พบเธอเทพธิดา กราบพี่โจผู้บริหารเพชรบ้านแพงกราบ FC ทุกๆแห่งที่มาหาให้กำลังแรงใจตลอดมา กราบขอบคุณที่เมตตาเอื้ออารีกลัวคนว่าเกาะกระแสจริงๆหนอ น้ำตาคอกั้นไม่ไหวในใจนี้ ถึงองค์อินเจ้าลิงน้อยผู้ใจดี ให้เอมมี่ได้รู้จักรักจังเอ่ย
โอ้โห นี่นะผมหมดกันไปเป็นแสนไม่เคยแตกกอให้ผมอย่างนี้เลย ผมบอกก็มีเกิน 500,000นะ
โอเคเผื่อหนูเอาไว้ติดบ้านใหม่
ค่ามื้อละแสนใช่ไหมคะ
โอ้โห
นะคะพี่เอมมี่ตั้งใจทำให้ โอเค
ไว้ไปติดบ้านใหม่สวย
อืม
สวยมากเลย
ขอบคุณหลายๆ
ก็โจจะข้ามไปเลย
สาธุ โชคดีโชคดีโชคดีขออนุญาตนะ
ถ้าหนูไปที่ร้าน
ไปที่ร้าน
ขออนุญาต
พี่นัทให้อีก
ได
3 บาท
้
พี่นัดเปลี่ยนทองให้นะจ๊ะ
ค่ะ
โชคดีนะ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 
ขอบคุณพี่นัทด้วยนะครับสำหรับของ
ปลดหนี้
แล้ว
ขวัญ
ถ้า
เอมมี่อะ
วันเกิด
เอมี่ไปที่ร้านเอมี่จะให้อีกบาทหนึ่งด้วย
เอมมี่อะ
คนที่พามาล่ะคะ
พี่นัทโอนเงินเข้าบัญชีเท่าไหร่เมื่อกี้
10,000กับอีก27 บาท
วันเกิดเขาวันเกิดเขาแล้วเดี๋ยวอันนี้เขา
โอ้โห
ถือให้หนูหน่อยได้ไหม
คิวหนูละหนูเลขบัญชีอะไรของหนูอะ มาลายให้10,000ให้มาลาย10,000
ให้มาอะไร 10,000
ไทยค่ะ
10,000 10,000
881-207-8799 ค่ะ
ไม่ใช่
เล็กนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ
อ๋อเหรออ๋อจำได้ดีเลยเหรอคะ
โอนมึงบ่อยมาก
ทั้งเป็นรายการโปรดแล้วของ
กรุงไทยกรุงไทยเลขอะไรครับกรุงไทย
3
311 348 7935
ไม่ดีเท่า
เป็นชื่อคุณแม่ของ
ถ้าโอนให้11,100นี้จะได้เป็นหนึ่ง เราจะได้เป็นหนึ่งในอนาคต
ทุกคนพี่นัทโอน้เงินให้ทั้งน้องอุ๋งอิงแล้วก็น้องหมอนอิงนะคะ
โอ เดี๋ยวเอาหนึ่งไปทุกตัวเลย
เราจะได้เป็นที่หนึ่งตลอด
เราจะได้เป็นที่หนึ่ง
เป็นไง
โอ้
เหลืออีก
นี
11,101
หนึ่
่
บาท
งบัญชี
11111
เหลืออีกหนึ่งบัญชีนะคะที่ยังไม่ได้โอนนะคะ
11,111 บาท 11 สตางค์ พอเลย
เอาเฮ้ย
เมตตาฉันเถิดจะเกิดปัญญา
เอาเหรอ โอเคนะ พี่เอมมี่ไม่มีเงินเยอะแต่ว่าพี่เอมมี่พาคนมาโอนนะคะ
อ่ะ เรียบร้อยแล้ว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 
ค่ะ
ขอบคุณพี่นัทมากนะ
แล้วหนูขอเฟซ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับที่ดูน้องครับ
หนูขอเฟซไว้ได้ไหมเผื่อแม่หนู
อะไรนะครับ
แกขอคุณ
ขออะไรนะ
หนูขอเฟซไว้
เรื่องเล็กเลยครับมีเดี๋ยวให้
เผื่อแม่หนูแกขอบคุณ
ได้เดี๋ยวท่านพาแม่มาเดี๋ยวเอาให้แม่ด้วยองค์หนึ่ง
เดี๋ยว พาแม่ไปบ้านพี่นัทเลย
โอ้
เอางี้
ย
อันนี้เป็นของหนูถ้าพ่อถ้าแม่หรือญาติโกโหติกาใครอยากได้อะไรที่เกี่ยวกับพระนะคะ
เขาขอเฟซขอ ใจ
มาหาพี่นัทได้เลยค่ะ
นี่ ที่พี่เอมี่พูดแล้ว
พี่เอมี่พูดแล้วว่าพี่นัทไม่เคยปฏิเสธ อยู่กับพี่นัทชีวิตไม่มีขาดทุนค่ะ ก็ได้รับความเมตตาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะจากบอสโจค่ะก็จริงๆแล้วก่อนที่จะได้รับการคัดเลือกเนี่ยบอสโจเขาก็โพสต์หานางเอก MV นะคะแล้วก็แฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาก็โหวตเป็นชื่อเอมมี่แม็กซิมค่ะ
หรอแฟนๆเป็นคนโหวตเองเลยเหรอ
ใช่ค่ะเขาก็มีชื่อแบบนักแสดงแล้วก็ศิลปินหลายๆคนแต่ว่าชื่อของเอมมี่แม็กซิมขึ้นมาพี่โจก็เลยตัดสินใจเลือกเป็นเอมมี่แม็กซิมค่ะ
เหมาะสมแล้ว
คือแฟนๆเขาไม่ต่อต้านเลยเหรอทั้งๆที่เราก็มีกระแสด้านลบมากมาย
คือตั้งแต่เอมมี่มาได้รู้จักกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ไม่เคยมีคอมเมนต์อะไรที่ด่าเอมมี่เลยมันรู้สึกว่ามีแต่พลังบวกทั้งนั้นเลยค่ะมันจะมีสัก1 ล้านคน กับอีก 1 คนพูดว่า1ในล้าน1ในล้านนะคะที่
หนึ่งในล้าน
รู้สึกไม่ดี
แบบ ที่รู้สึกไม่ดีกับเอมมี่
ก็ปล่อยเขาไป
แล้วจุดเริ่มต้นของการที่เรามา
ใช่ จุดเริ่มต้นเลยต้องกราบทั้งหมดทั้งมวลนะคะต้องกราบขอบพระคุณพี่จิ๊บโปรดิวเซอร์ก่อนบ่ายคลายเครียดนะคะที่ให้เอมมี่ได้มายืนอยู่ในก่อนบ่ายคลายเครียดในทุกๆวันนะคะแล้วก็อยู่ดีๆวันหนึ่งเขาก็บอกว่าอ้าวเอมมี่ก็จะอ่านรายชื่อใช่ไหมคะว่ามีรับเชิญอะไรเงี้ยแต่เริ่มต้นเลยคือหนูไม่ได้รู้จักน้องนะคะน้องเนี่ยมาเจอนั่งกินข้าวโต๊ะเดียวกับหนูเลยหนูก็คือเราไม่ใช่สายหมอลำ
อืม
อ่ะฮะแล้วก็ไม่ได้รู้จักพี่โจในตอนแรก
อืม
แต่หนูก็ตกใจพี่โจทำไมผู้ชายคนนี้เขาเดินบ่อยจังอะไรเงี้ยหรือว่าที่ทำอะไรคะบอกไลฟ์สดอยู่หนูก็ดูหูคนดูพี่เป็นหมื่นเลยเหรอน้องเอมมี่มาสิมาเดี๋ยวพี่ช่วยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยเปิดหน้า YouTube ของเอมมี่ให้กับแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงอะค่ะมาติดตาม <laughs> ค่ะ
ช็อต feel
พี่ตั้มช็อต feel
อ่ะแล้วหลังจากนั้นเห็นว่า
ทางแฟนคลับรวมถึงตัวน้องเองก็ได้มีการไปอุดหนุนเด้งนึ่งเราด้วย
ค่ะ ค่ะ เป็นการอุดหนุนเด้งนึ่งแล้วก็ถอดให้น้าเข้าหน้าปลาแกะ
อืม
เหมาค่ะ
ถอดให้นะเข้าหน้าปลาแกะ
เหมา ใช่ค่ะอ่ะฮะ
พี่นัทได้ชิมหรือยังคะ
เหมาทั้งร้านเลยค่ะ
ยังไม่เคยได้กินของร้านมันเลย
ก็คือเหมือนกับประมาณว่าตอนแรกใช่ไหมคะเอมมี่ก็ไลฟ์สดอยู่เป็นก็คือเราอะไลฟ์ทุกวันอยู่แล้ว
อ่า
แต่เขาก็บอกว่าวันนี้อยู่ที่ไหนเอมมี่บอกอยู่ที่ตลาดเขาบอกถามขายอะไรวันนี้ว่าขายเด้งนึ่งก็คือขายลูกชิ้นแล้วก็ขายข้าวหน้าปลาแกะ
อืม
เออ
อืม
เขาบอกว่างั้นปักหมุดเลขที่บัญชีให้หน่อยหนูก็แบบพูดจริงปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อืม
ม
เขาเลยว่าปักมาปักมา
โอนมา1.7 ล้าน
ปักมาปักมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเขาก็ช่วยกันโอนค่ะแบบ10
อ๋อไม่ใช่
20 200 300 500อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็รวบรวมกันได้ประมาณ
อ๋อ
8,000
โอ
อื
อือหือแล้วเอมมี่บอกว่าแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บเอมมี่ก็เลยบอกว่า
้ โมทนาสาธุ เอาไม่
แจกเลยเนาะ
อ๋อคือเขาโอนเงินมาเรา
อ่ะฮะก็คือแจกคนที่ตลาดเลยค่ะอ่ะฮะแล้วเขา
อ๋อ
ก็
ก็เลยบอกว่าเอมมี่ได้ใจเขาตรงที่ซื้อเดี๋ยวนี้โอนตอนนี้เลยเอมมี่แจกเลยไม่ได้แบบมานั่งเก็บนั่งนับว่าต้องอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่านับก่อนไหมเดี๋ยวมันขาดทุนมันก็ขาดทุนแหละเพราะว่าปกติเนี่ย
ไม่ต้อง
ถ้า300ไม้เนี่ยมันมากกว่า 8,000 แต่ว่าเอมมี่บอกเขาเอมมี่ก็เลย
เรา ไม่ขาดทุนหรอกชีวิตเราไม่มีขาดทุน
ไม่ใช่เอมมี่ก็เลยบอกเขาว่า
เราไม่เหลืออะไรแล้วเราจะขาดทุนอะไรฮะเราถามจริง
เอมมี่ก็เลยบอกว่า
พี่นัทก็พูดต่อไป
เอมมี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะขาดทุนหรือไม่ขาดทุนช่างมันแล้วแต่ว่าวันนี้เอมมี่จะแจกให้หมดไม่เหลือกลับบ้านแล้วก็
มาช็อต feel
อืม
พอเอมมี่แจกหมดก็คือยกซึ้งยกซึ้งยกอะไรให้เขาดูว่าแจกหมดแล้วเขาก็เลยว่าใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้ว เราก็ไลค์ให้เขาเห็นนะตอนนั้นเลยว่าเราแจก
ไลฟ์ให้เห็นค่ะใช่
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแฟนคลับเนาะ
แรง support
ใช่ค่ะ
เออแรง support มาถึงเราด้วย
คือเอมมี่กำลังจะบอกว่าชีวิตเนี่ยอยู่วงการบันเทิงมาประมาณ10 กว่าปี
อืม
อืม
เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละค่ะที่มีแฟนคลับแบบ
ซอฟต์พาวเวอร์น้องอุ๋งอิงอ่า
พลังบวก และปกติหนูก็เพิ่มแฮชแท็กให้น้องก็คือคาถาอุ๋งอิง
อืม
ทุกครั้งที่เอมมี่จะแบบ
อืม
จะไลฟ์เอมมี่ก็อุ๋งอิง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 เล่นก็เล่นตามภาษาของเอมมี่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เฮ้ยน้องเป็นกุมารเลยเนาะ
แป๊บเดียว
น่ารักอ่ะ
แป๊บเดียวคนก็ดูแบบยอดดูเป็นหมื่น
อืม
เออ
ใช่
พี่เอมี่ขออนุญาตถามนิดนึงเรากลัวว่าแบบ
แล้วพี่นัทได้ กระแส
คนจะจำภาพจำว่าเราจะเอาดราม่าไปให้น้อง
อ๋อตอนแรก กลัวแล้ว แล้วเอมมี่ก็บอกพี่ๆว่าพี่ๆคะหนูอาจจะไม่ไลฟ์บ่อยนะเพราะว่ามองพูดถึงน้องบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวคนเขาบอกว่าเกาะกระแสเชื่อไหมคะคอมเมนต์เนี่ยประมาณ 2,000 คอมเมนต์ในวันนั้นนะคะ ทุกคนพูดว่าอย่าไปสนใจจำไว้ว่าไม่มีใครในนี้ที่บอกว่าพี่เอมมี่เกาะกระแสคือถ้าเราคิดว่าเรารักน้องจริงเราทำไปเลยสิ่งดีๆมันจะตามมา
ใช่ อืม
อืม
หนูก็เลยไม่แคร์อะไรจากตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะแล้วก็หนูก็ไม่เคยเห็นคอมเมนต์ด่าแล้วก็ช่อง YouTube ของหนูนะคะเพิ่งจะทำใช่ไหมคะแต่ปรากฏว่าช่องเอมมี่ติดแรงของ YouTube Thailand ทุกวันแล้วก็ทุกไลฟ์ที่ไลฟ์เลยค่ะ
เราบอกว่าเราไม่
อืม
ยอ
กลัวแต่ในก่อนที่เราแต่งมันมีคำว่าเกาะกระแสยังไงคะ
ตอนแรกเรากลัวใช่ค่ะตอนแรกเรากลัวแต่ตอนนี้เราไม่กลัวแล้วเพราะเอมมี่มองว่า
อืม
พลังบวกของ FC น้องอะค่ะ มันมีค่ามหาศาลถามพี่นัทดีกว่า เขาเจอไปวันแรกเป็นไงคะ
อืม
ก็เฟซพังอะครับ
Facebook พังค่ะ
เออยังไงพี่นัทเจอยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คืออย่างนี้ครับ ก็น้องเอมมี่เขามาไลฟ์ผ่าน YouTube ที่ร้านผม
ค่ะ
แล้วก็มีแฟนคลับเขาดูอยู่ประมาณสัก 2-3 พันคนนะ
อืม
แล้วพอดีว่าเนื่องจากว่าปกติเนี่ย ผมจะเป็นคนที่ถ้าใครทักว่าผมเป็นใครอ่ะผมแจกเลย500 500 500 500ใครรู้ว่าจากผมอ่ะผมเป็นใคร
ใช่แล้วเขาบอกว่าพี่นัทบอกจะแจกเงิน
บอกไม่เอา
แฟนคลับบอกไม่เอา
ไม่เอา เอาจะไม่เอา
ถ้าจะให้เงินให้น้องดีกว่าให้น้องอุ๋งอิงดีกว่า
เอาไปให้น้อง ผมเลยวันนี้เลยเอาเงินมาให้น้อง
อ
มา แล้ว
อืม
ืม
ก็เอาพระมาให้น้องด้วยคราวนี้เนื่องด้วยว่าเจ้าแฟนคลับเขาไม่อยากได้เงินงั้นผมให้วัตถุมงคลแทนแล้วกัน
ใช่
บอกว่าผมมีวัตถุมงคลอยู่ประมาณ
อืม
200-300 องค์เนี่ย
อืม
ตอนนี้ที่แจกได้ตอนนี้นะ200-300 องค์ แต่ถ้าแฟนคลับมาเยอะผมมีเป็นหมื่นองค์อ่ะผมแจกให้คุณได้
ไหมคะทุกไลฟ์ที่เอมมี่ไลฟ์ แฟนคลับชอบบอกว่าน้องเอมมี่ปักหมุดน้องเอมมี่ปักหมุดก็คือให้เอมมี่ปักหมุดบัญชีพอดีมันมีวันหนึ่งที่น้องอะตอมอะค่ะ มาเล่นกับเอมมี่เขาบอกปักหมุดหน่อยพอดีแล้วอะตอมหนูก็ท่องอุงอิงอุงอิงแล้วอะตอมก็พูดอุงอิงอุงอิงแบบเนี้ยค่ะเขาบอกว่าจะโอนเงินให้อะตอมบอกไม่เอาเอมมี่บอกไม่เอา คือถ้าจะให้เอมมี่ขอให้เป็นการอุดหนุนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือบางที
อุดหนุนซื้อของ
อีกวันหนึ่งเอมมี่ก็ไลฟ์สดเอมมี่ปักหมุดเร็วเอาอะไรมาขายก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือหนูไม่เคยเจอค่ะ
อืม
ไม่เคยเจอแบบนี้นะ
หนูเชื่อแล้วว่าพลังของ
ซอฟต์พาวเวอร์ของ FC เขานี่
FC น้องอุ๋งอิงคือสุดยอด
อืม
แต่
มหาศาลมหาศาล
เมื่อกี้ที่เรา
เราตั้งแต่เราได้ร่วมงานกับเขามาเราประทับใจอะไรยังไงน้องบ้าง
หนูชอบความเป็นธรรมชาติของน้อง
อืม
ความเป็นใสๆของเขาความเป็นเด็กที่เขารู้สึกว่า
เออ
เขาไม่ได้มีพิษมีภัยแม้กระทั่งไม่ว่าจะเป็นการเดินการหนูเห็นเขาครั้งแรกที่กองก่อนบ่ายคลายเครียดใช่ไหมคะ เขาเรียบร้อยมากแม้กระทั่งเพลงเขาร้องแวบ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 คือเขาก็เต้นแค่นี้ค่ะแต่เราคือไปอย่างนี้แล้วอ่ะคือ
อืม
เออ
เพลงของเขาคือเราใช่คือเรามีความรู้สึกว่า
คนละสไตล์กับเราเลย
หนูเป็นคนชอบผู้หญิงเรียบร้อยอยู่แล้วแล้วเรามาเจอน้องโอ้โหคนนี้คือสุดแล้วบอกเขาว่าโอ้คืออยากให้ลูกเราเก่งเหมือนเขาจังเลยอะไรเงี้ยค่ะคือเรารู้สึกว่าอยากให้จื้อหลิงเนี่ยเป็นเหมือนพี่อุ๋งอิงอะไรเงี้ยค่ะเรารู้สึกแบบนั้นเลย
อืม อืม อืมจากความประทับใจก็เลยกลายเป็นว่า
เมื่อ แต่ง
เป็นความรัก
แล้วเราก็เขียนกลอนให้น้องด้วย
แต่งกลอนให้
แต่งกลอนใช่
เมื่อกี้อ่านไปร้องไห้ไปเลยเหรอคะ
เออ
ก็จริงๆอ่ะมันมี2กรใช่ไหมคะกรแรกเป็นกรแบบสับขาหลอกก็คือแต่งเองแต่พอกรที่2มันก็คือจากกรแรกนั่นแหละค่ะแต่เอามาเกลาคำพูดให้มันเพราะ
ความให้คมขึ้น
ให้ใช่ให้มันคมขึ้นแล้วให้มันเพราะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเป็นเหมือนของขวัญขึ้นบ้านใหม่สำหรับน้องเลยไหม
สุดยอดกรสุดยอดมาก
ใช่ เพราะเมื่อกี้น้องก็บอกว่าคืนบ้านใหม่ก็อยากให้เอื่อยไปน้ำเด้อก็คือน้องบอกว่า
สุดยอด คือ
เออ
อยากให้เอมี่ไปขึ้นบ้านใหม่ด้วย
กูอยากจะร้องไห้เหมือนกัน มันยืมตังกูไปเป็นแสนมันไม่เคยมีกรอะไรมาให้กู
ทำไมคะ แต่งสดๆเลย
กินโค้กกินข้าวน้ำว่าไม่มี
แต่งสดดิ เออ
อย่างเมื่อกี้นี้มันมีคำไหนที่เราแบบสะเทือนใจขนาดนั้นจนแบบเราแบบรู้สึกจะร้องไห้
คำไหนที่สะเทือนไทยสุด
ถ้าเทือนใจ
สะเทือนใจที่สุดก็คือคำพูดที่บอกว่ากลัวคนว่าเกาะกระแสจริงๆหนอเนี่ยแหละค่ะคำนี้มันเป็นอะไรที่แบบ
อืม
คือด้วยความเป็นเอมมี่นะคะพอเวลา ปกติเวลามีข่าวใคร ดังๆมาเอมมี่ก็ไม่เคยเข้าไปคอมเมนต์หรือเอมมี่ก็ไม่เคยเข้าไปมานั่งว่าจะพิมพ์อย่างเงี้ยแต่อะไรที่เป็นของน้องอุ๋งอิงเอมมี่เข้าไปดูหมดเลยทุกวันนี้ก็เข้าไปคอมเมนต์และขอบคุณเพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาพี่ๆยูทูบเบอร์เพชรบ้านแพงเขามีกันเป็นแบบโอ้โหหลายร้อยช่องค่ะเขาเอาแต่ข่าวเอมมี่ลงอะไรอย่างเงี้ย
ดีฮะ
เอมมี่เข้าไปขอบคุณเขาหมดเลยค่ะเมื่อก่อนจะไม่ค่อยแสดงตัวแต่ตอนเนี้ยอุ๋งอิงแล้วก็พี่โจแล้วก็ทุกคนในสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยทำให้เอมมี่รู้สึกว่าอยากกลับมา เปิดเผยตัวตนเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนไม่กล้าไลฟ์แล้วก็ยิ่งถ้าหน้าสดนี่คืออย่าหวังจะได้เห็นเอมมี่ไลฟ์แต่ทุกครั้งที่เอมมี่ตื่นมาคือหน้าสดเอมมี่ก็กล้าไลฟ์เอมมี่รู้สึกว่า เขาใจกับเอมมี่เอมมี่ก็ใจกับเขามากๆเลยเหมือนกันค่ะ